สวัสดีครับวันนี้ 21 กันยายน พ.ศ. 2564 ทรัพยากรน้ำจังหวัดกาฬสินธุ์จัดอบรมธนาคารน้ำใต้ดินเชิงปฏิบัติการที่โรงแรมริมปาวครับโรงแรมนี้มาพักบ่อยวิวสวยครับผมอยู่กับท่านรองช่วยรายงานตัวครับ
ผมรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดงมูลครับผมนายปิยทัศน์นามหิงครับ
ปัญหาของดงมูลคือ
น้ำผิวดินนะครับผลิตน้ำประปาสำหรับใช้ในหมู่บ้านในชุมชนของบ้านภูหางครับปัญหาที่ว่าน้ำผลิตน้ำประปาผิวดินไม่พอผลิตครับ
ตะวันตกเฉียงเหนือมีภูเขาทิศเหนือของบ้านบ้านอะไรที่มีปัญหานี่คือบ้าน
บ้านภูหังครับ
ภูหางนี่มีปัญหาทิศเหนือมีร่องน้ำชื่อว่าห้วยหินลาดร่องน้ำยาวจากภูเขาอ้อมทางทิศเหนือแล้ว
หินลาด
หมู่บ้านนี้ก็มีภูเขาทางทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีภูเขาน้ำในหมู่บ้านผ่านกลางหมู่บ้านขึ้นเหนือไปลงห้วยหินลาดแล้วไหลไปทางด้านตะวันออก
ครับ
นะครับต้องการที่จะทำให้อ่างเก็บน้ำตัวนี้น้ำประปาไม่พอใช้
ครับ
น้ำผิวดินไม่พอใช้เพราะฉะนั้นเป็นภาระที่ผมจะต้องวางแผนออกแบบให้น้ำร่องนี้ที่ไหลออกจากหมู่บ้านหมู่บ้านมีภูเขาอยู่ด้านหลังน้ำไหลขึ้นเหนือน้ำห้วยหินลาดมาจากภูเขาด้านตะวันตกเฉียงเหนือไปสมทบกันเหนือหมู่บ้านตรงสามแยกนี้แล้วมุ่งหน้าไปทางด้านตะวันออกออกเฉียงใต้ลงไปเรื่อยๆโจทย์ไม่ยากครับ ร่องน้ำชัดเจนผมจะวางพิกัดชี้พิกัดที่ให้เป็นการบ้านบ้านอื่นๆเดี๋ยวขอดูก่อนบ้านนี้อยู่เหนือสุดหลังจากนั้นก็คือเป็นท่าคันโทแล้วไม่ใช่เรื่องยากครับมาพูดเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินซึ่งพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ก็ยังไม่เข้าใจถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแต่ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่มีธนาคารน้ำดินระบบปิดเยอะแล้วมากแล้วทุกท้องถิ่นทุกท้องที่ช่วยกันรวมทั้งท่านผู้ว่าด้วยก็มีความรู้สึกว่าเหนื่อยคือพูดทั้งวันครับไม่อยากจะพูดมากขอเวลาขอโอกาสศึกษาวางพิกัดเย็นวันพรุ่งนี้
ครับ
จะไปครับคอยติดตามครับผมจะทำไม่รู้ว่าคืนนี้จะทำการบ้านไว้ไหวไหมก็เหนื่อยมากพูดทั้งวันให้ท่านพูดนิดหนึ่งมาอบรมวันนี้ครับเชิญครับ
ก็ขอบคุณวิทยากรนะครับถือว่าได้ความรู้เป็นหลักสูตรถือว่าแปลกใหม่นะครับเป็นหลักสูตรที่ว่าจังหวัดเราไม่เคยเจอนะครับถือว่าเป็นคือจะว่าเป็นถ้าผ่านการทดสอบถือว่าเป็นคนดีอย่างยิ่งจะเป็นตัวอย่างในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ดีมากเลยครับ
ครับคิดว่าพื้นที่ของเมืองเสมาเมืองโบราณเมืองยุคอารยธรรมทวารวดี 1,200 ปีมีตำนานยาวนานมาตั้งแต่ตำบลท่าคันโทมาตำบลหนองกรุงศรีลงมาเรื่อยๆจนชาร์จน้ำเข้าคอยติดตามครับไม่ใช่เรื่องเหนือบ่ากว่าแรงผมเชื่อในศักยภาพของธนาคารน้ำใต้ดินศาสตร์ขององค์หลวงพ่อเจ้าคุณสมานผมไปที่ไหนไม่เคยทำให้ใครผิดหวังผมจะรับภาระหน้าที่วางพิกัดวางตำแหน่งให้รวมทั้งตำบลอื่นๆให้ประสานมาผมจะวางพิกัดให้เต็มจังหวัดคอยติดตามครับเพราะตำบลดงมูลเป็นพิกัดแรกฝากผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเดือดร้อนมากจะวางพิกัดให้เรียบร้อยแล้วค่อยส่งตามระเบียบขั้นตอนคอยติดตามครับสวัสดีครับขอให้ท่านรองเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับจะเลิกลากับพี่น้องชาวกาฬสินธุ์แล้วครับสัญญาหน้าโปงลางมีพี่น้องชาวกาฬสินธุ์อยู่เขตเขาวงมารอพบแล้วก็มีปัญหาอะไรตามไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ